สวัสดีนักเรียนต่อไปสถิติตอนที่ 49 ตอนนี้ก็จะเฉลยการบ้านที่ให้ไว้คราวที่แล้ว นะ ต่อ แต่สูตรที่จะใช้สูตรที่ เป็นสูตร ที่ 2 ไม่ใช่สูตรที่ 1 นะ สูตรที่ 2 <coughs> เรียนใช้เอกสารอันเดิมนะ ก่อนอื่นขอทบทวน นี้ก่อน นะ เราจะหาค่าความคาดหมาย ความคาดหมายนี้ ความคาดหมายก็คือ เนี่ยนะ หรือค่าเฉลี่ยตัวแปรสุ่ม x mx เท่ากับซิกมา x คูณกับค่าความน่าจะเป็น px อันนี้รู้อยู่แล้วเนาะเป็นสูตรที่เรียนมาก่อนแล้วต่อไป เราก็มาหา ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานกับความแปรปรวน ความแปรปรวนถ้าสูตรที่ 1 เราจะใช้อย่างนี้ใช่ไหมวงเล็บ x ลบมิวกำลังสองแหละ คูณ px แต่พอไปสูตรที่ 2 จะทำให้ง่ายขึ้น ก็ใช้สูตร นะ ความแปรปรวนคือซิกมากำลังสองเท่ากับซิกมา x เอาตัว x เนี่ยยกกำลังสองนะ เอาค่า x ตัวแปรสุ่มยกกำลังสองแล้วคูณด้วย px แต่แล้วนี้ก็เป็นจำนวนหนึ่งแล้ว ทั้งหมดก็มาลบ มิวคือค่าเฉลี่ยยกกำลังสอง ฉะนั้น ถ้าเป็นส่วนเบี่ยงเบนนะนี่เป็นสูตรที่ 2 นะ ส่วนเบี่ยงเบนก็คือใส่ square root เข้าไปนะเหมือนกัน square root เข้าไป square root ที่ x กำลังสอง px ลบมิวกำลังสอง นี้คุณจะสอน แบบหัดโดยใช้ สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 ก็จะ คิดเลขคิดอะไรง่ายกว่าสูตรที่ 1เรียนดูในข้อแบบฝึกหัดจะเฉลยแบบฝึกหัดที่ 3.3 3.2.2 นะ ที่ 3.2.2 ในหน้าที่ 21 ข้างล่าง หน้า 21 ให้หาความคาดหมายความแปรปรวนสมมาตรฐานตัวแปรสุ่ม ข้อ 1 อันนี้เป็นข้อ 1นะอันนี้เป็นข้อ 2 อันนี้เป็นข้อ 3 ข้อ 1จากอันนี้ย่อยนะ ข้อสอบย่อยคณิตศาสตร์ชุดหนึ่งมีทั้งหมด10ข้อจำนวนข้อสอบที่ตอบถูก ข้อสอบย่อยวิชาคณิตศาสตร์ครั้งนี้ เรียนภาษาปีที่6ห้อง1จำนวน40คน n ก็คือ40คน นะ40คนแสดงด้วยตารางความถี่ดังนี้จำนวนข้อที่ตอบถูก0ข้อ ไม่มีเลย ตอบถูก1ข้อมี1คนตอบถูก2ข้อมี2คนตอบถูก3ข้อมี5คนไปเรื่อยๆ ตอบถูก10ข้อมีเพียง2คนสังเกตดูว่า มีคนส่วนน้อยที่ ทำถูก10ข้อนะ นั้นก็จะเป็นกลางๆถ้าสุ่มนักเรียน1คนจากห้องนี้ ถ้าและให้ตัวแปรสุ่ม x เป็น จำนวนข้อสอบเรียนตอบถูกเพราะนั้นตัวแปรสุ่ม x คือจำนวนข้อเรียนตอบถูกตัวนี้ก็คือ ตัวแปรสุ่ม x นั่นเอง x ก็เท่ากับพวกนี้0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้อสอบมีอยู่10ข้อเพราะนั้น นักเรียนก็จะทำถูกอย่างเต็มที่อย่างต่ำสุดก็ไม่ถูกเลย ถูก1ข้อ2ข้อ3ข้อจนกระทั่งถึงถูกเต็มที่แค่10ข้อ อย่าลืมนักเรียนทั้งหมดมี40คนเพราะนั้น ns ของมัน จะเท่ากับ40จำนวนสมาชิกใน sample space เท่ากับ40ฉะนั้นทำข้อนี้ตรง ทำตารางตรงนี้ เนาะ จำนวนข้อที่ถูกคือ x ใช่ไหม0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวนักเรียนลอกมาจากโจทย์นี่ px ก็คือเอา จำนวนเรียนที่ ทำข้อสอบหารด้วย40 0 ส่วน40 1ส่วน40 2ส่วน40 5ส่วน40 6ส่วน40 30 8ส่วน40 7ส่วน40 3ส่วน40 3ส่วน40 2ส่วน40ตารางอันนี้เนื่องจากที่ตรงนี้ไม่พอครูก็ต่อย้อนไปอีกด้านนี้นะ จากตาราง ก็ใช้สูตรความคาดหมาย เอา x คูณกับ px ใช่ไหมแล้วก็เอาเป็นผลบวกกันซิกมา mx เท่ากับซิกมา x คูณ px ก็เอา ไอ้มาเป็นบรรทัดนี้นะบรรทัดนี้ พอดีตารางอยู่ด้านก็ต้องพลิกกลับไปกลับมาเนาะดูตรงนี้แล้วกัน ก็ ง่ายๆนะ อันนี้คือ x ช่องนี้คือ x x คูณ px ก็คือเอาช่องนี้กับอันนี้0คูณ0คูณ40ใช่ไหม ได้0ใช่ไหม0ส่วน40ก็คือ0ต่อไป1คูณ1ส่วน40ก็ได้ค่าตรงนี้1คูณ1ส่วน1คูณ1 1ส่วน40ค่านี้ ต่อไป นะก็เอาอะไร2 2คือค่า x คูณด้วย2ส่วน40ก็จะได้มาเป็นค่าตรงนี้2คูณ2ส่วน40 3คูณ5ส่วน40 4คูณ6 40ก็ทำเรื่อยๆไปจนกระทั่งถึงครบช่องนะ ตัวสุดท้ายข้อ10ใช่ไหม10คูณ2ส่วน40ทำแบบนี้ก็ลอกมาทีละอันทีละอันทีละอัน นะ7คูณ7ส่วน40 8คูณ3ส่วน40 9คูณ3ส่วน40ตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ p ความน่าจะเป็น px ต่อไป ค่าที่ได้0อันนี้1ส่วน40อันนี้4ส่วน40 15ส่วน40 24ส่วน40 15ส่วน40 48ส่วน40 48ส่วน40 68 48 15 15ส่วน40 15ส่วน40 6 4 24 40 5 3 15ส่วน40 6 8 48ส่วน40ผู้ตกไปตวงเนาะ ตก49 40เติมเลยนะ ก็ได้เป็น49ส่วน40เนาะ ผู้ตกไปตวงแสดงว่าต้องผิดแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอ๊ะมันยังไงเนี่ย10ตัว1 2 3ต้อง11ช่องนะอ๋อ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันก็ไม่ผิดนะ ไม่ผิดไม่รู้งงละ <coughs> เดี๋ยวดูเช็คดูทีหนึ่ง ถ้าผิดก็ต้องแก้7ส่วน40 7คูณ7ส่วน40 8คูณ3ส่วน40 6 8 48ตรงนี้ใหม่0ตัวนี้1ส่วน4 4 4 10 2 4 4 4 10 15ส่วน40 24ส่วน40 15ส่วน40 48ส่วน40เพราะฉะนั้นตัวนี้7 7 49ต้องตรงนี้ต้องมีเพิ่มเป็น49ส่วน40 8 3 24 40 97 ส่วน10 10 20เพราะฉะนั้นตัวบน ต้องคิดใหม่ ลองดู1บวก4บวก15 1บวก4เป็น5 15 20 20บวก24เป็น44 44บวก15 14บวก15 48บวก24 24บวก49บวก27ก็20เป็นบวก47ถูกแล้ว227ส่วน40ก็ไม่ผิดเนาะ ใหม่ครั้งนะทวนอีกครั้งหนึ่ง 0 1 40 4 40 15ส่วน40 24ส่วน40 5 15ส่วน40 48ส่วน40 7 7 49ส่วน40เพิ่มนี้เข้าไปนะ8 3 24ส่วน40 27 40 24 40เอาข้างบนบวกกัน1 4 15เป็น20 20กับ44เป็น44ทำไม44บวก15 59บวก48บวก24บวก49บวก27บวก20บวก227ส่วน40อ้าวถูกต้อง ก็ มิว x ก็ได้เท่ากับ227ส่วน40หรือคำตอบ 5.675 5.675 อ้าว ต่อไปก็ได้คำตอบแรกแล้วความคาดหมายทีนี้ต่อไป ความแปรปรวนถ้าสูตรนี้เป็นสูตรที่1สูตรตรงนี้เป็นสูตรที่1เราจะไม่ใช้ ซิกมา x ลบลบมิว x กำลังสองเนี่ยทั้งหมดกำลังสองเนี่ยสูตรที่1เราก็มาใช้สูตรนี้แทนความแปรปรวน ซิกมากำลังสอง x เท่ากับซิกมา x กำลังสองคูณ px นะจำนวนหนึ่งตรงนี้แล้วก็ ลบด้วยมิว x กำลังสองทีหลัง เราก็ต้องเอา x ยกกำลังสองแล้วมาคูณตัวนี้ x กำลังสองมาคูณตัวนี้ x ยกกำลังสองคูณตัวนี้ ก็กลับไปดูตรงนี้ x กำลังสอง ตรงนี้ก็เธอก็ต้องเอา0กำลังสองคูณตรงนี้ใช่ไหม0กับ x คือ0กำลังสอง x คือตรงช่องนี้ ช่องนี้เป็นช่อง x ก็เอา0กำลังสองคูณ0ส่วน4 1กำลังสองคูณ1 40 2กำลังสองคูณ2 40 3กำลังสองคูณ5 40 4กำลังสองคูณ6 40 5กำลังสองคูณ3 40 6กำลังสองคูณ8 40 7กำลังสองคูณ7 40 8กำลังสอง คูณ3ส่วน40 9กำลังสองคูณ3 40 10กำลังสองคูณกับ2ส่วน40ซึ่งจะออกมาเป็นดังนี้ นี่นะ ตามที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ แล้วลบด้วยอย่าลืมลบด้วย ค่า คาดหวัง ลบด้วยค่าคาดหวังตัวนี้ใช่ไหม 5.675 5.675 ยกกำลังสอง นะ เพราะนั้นตรงนี้ออกมาตรงคือตรงนี้ ตามนี้ <coughs> ค่อยทำนี่ใช้สูตรที่2นะ เอา นี่ 0กำลัง2ได้0คูณ0ก็ได้0 1อันนี้ก็ได้ตรงนี้ อันนี้2 2กำลัง2เป็น4 4 2 8 8ส่วน40 3กำลัง2เป็น9 9คูณ5เป็น45 40 4กำลัง2เป็น16 16คูณ6 16คูณ6เป็น96 40 5กำลัง2คูณ3เป็น40 5 5 25 25คูณ3 75 40ตัวนี้6กำลัง2คูณ8ได้เท่านี้288ส่วน40 7กำลัง2คูณ7กำลัง2คูณ7ได้เป็น343 40 8กำลัง2คูณ3ได้192 40ตัวนี้ได้ตัวนี้ตัวนี้ได้ตัวนี้ และลบด้วย 5.675 กำลัง2ก็คือ 32.205 เขียนต่อลงมาตรงนี้ตรงนี้ ต่อไปหาค่า อันนี้บวกกันส่วนต้องเป็น40หมดเลยก็เอาเศษรวมกัน1บวก8บวก15บวก9บวก6บวก75บวก288บวก343บวก192บวก213บวก200ออกมาได้เป็น1491ส่วน40ลบตรงนี้ ตัวนี้หารตัวนี้ได้ 37.275 ลบด้วย 32.205 ออกมาเท่ากับ 5.07 นะ ความแปรปรวนเท่ากับ 5.07 พอได้ความแปรปรวนปั๊บก็จะได้ส่วนเบนมาตรฐานเท่ากับ square root 5.07 ก็คือ 2.251 เป็นคำตอบแบบนี้เอง นะอันนี้ใช้สูตร ที่2ใช้สูตรที่2คือตามที่ครูวงเนี่ยตรงนี้ไว้สูตรที่2นี่ตรงนี้นะตามที่ครูวงไว้สูตรที่2ซิกมาเอา x กำลัง2คูณ px เลยซึ่งตัวเลขจะง่ายกว่า นี่เป็นข้อที่1ส่วนข้อที่2เดี๋ยวอธิบายนิดหน่อยแล้วกันเนาะ อธิบายหน่อย ในการตรวจสอบคุณภาพสินค้ามี80กล่อง แต่ละกล่องมีสินค้า500ชิ้นผู้ตรวจสอบสุ่มสินค้าแต่ละกล่องมาตรวจสอบกล่องละ100ชิ้น สุ่มแค่100ชิ้นเนาะโดยแสดงผลการตรวจสอบตามตาราง จาก y ให้ y เป็นตัวสินค้าที่ไม่ผ่านมาตรฐาน100ชิ้น y 100ชิ้นมีไม่ผ่านไม่ผ่าน0ชิ้นคือดีหมดนะ100ชิ้นเนี่ย ไม่ผ่านไม่พบเลยก็คือดีหมด100ชิ้น0ไม่ผ่าน1ชิ้นไม่ผ่าน2ชิ้นไม่ผ่าน3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้น6ชิ้น จาก100ชิ้นนะจำนวนกล่อง คือ สินค้า ไม่ผ่านมาตรฐาน0ก็คือผ่านหมด มี41กล่อง นะ ที่ไม่ผ่าน1ชิ้นมีอยู่หมด17กล่อง ไม่ผ่านมาตรฐาน2ชิ้นมีอยู่14กล่อง ไม่ผ่านมาตรฐาน3ชิ้นมีอยู่4กล่อง อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ ไม่ผ่านถึง5ชิ้นเนี่ยไม่มีเลย ไม่ผ่านมาตรฐาน6ชิ้นมีกล่องเดียว เพราะนั้น n ก็คือ80นะ n คือ80 n คือ80ยังจำไว้ ns หรือ n ns ก็จะเป็น80เนาะ อ้าวจากโจทย์ตรงนี้ ก็ไปทำ ข้อ2อย่างนี้ เขียนล้อตามโจทย์ใช่ไหมนี่คือ y เป็น0 1 2 3 4 5 6บนกล่องนี่คือ ns 80 กล่อง เพราะนั้น p ความน่าจะเป็นก็คือเอา41ส่วน80 17ส่วน80 14ส่วน80 4ส่วน80 3ส่วน80 0ส่วน80 1ส่วน80นี่คือ y นะความน่าจะเป็น ของตัวแปรสุ่มต่อไป ให้หาความคาดหมายซิกมา y เอาซิกมาเอา y คูณกับ p ของ y เห็นไหม y คูณกับ py แล้วใส่ผลบวกเข้าไป ซิกมา y คูณ py เป็นค่าความคาดหมาย ก็เอา0คูณช่องนี้ช่องนี้คูณกัน0คูณ10ส่วน80 1คูณ17ส่วน80 2คูณ11ส่วน40ไล่มาเรื่อยๆเห็นไหม จนกระทั่งถึง6คูณ1ส่วน80ตามนี้ ออกมาค่าออกมา ตามนี้ใช่ไหม บวกกันได้75ส่วน80ก็คือ 0.9375 คำตอบ ก็คือค่าความคาดหมายเข้ากับมิว x 75ส่วน80 75ส่วน80หรือ 0.9375 ต่อไป ความแปรปรวนใช้สูตรที่2นะ ซิกมา y กำลัง2เท่ากับซิกมา y กำลัง2ใช่ไหมเอา y เนี่ยกำลัง2ซะคูณด้วย p y แล้วจึงไปลบด้วย my ยกกำลัง2อันนี้กับอันนี้เป็นพวกหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น y กำลัง2คูณความน่าจะเป็นคูณ p y ก็คือจากอันนี้ใช่ไหม0กำลัง2 0กำลัง2คูณ11ส่วน80 1กำลัง2คูณ17ส่วน80 2กำลัง2คูณ4ส่วน80 3กำลัง2คูณ4ส่วน80 4กำลัง2คูณ3ส่วน80 5กำลัง2คูณ0ส่วน80 6กำลัง2คูณ1ส่วน80ก็จะเป็นดังนี้ ตามที่บอกใช่ไหม แล้วลบ ใส่กั้นไว้ก็ได้กั้นซะ แล้วกั้นพวกซะเป็นกลุ่มหนึ่งอันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งนะ ก็ใส่วงเล็บกั้นลบด้วย75ส่วน80ยกกำลังสองคือ ลบด้วย 0.9375 ยกกำลังสองอันนี้คือตัวมิว x ตัวนี้คือตัวมิวมิว y ตัวนี้คือตัวมิว y แทนไปตามนี้หาค่าออกมาแทนตามนี้ ได้193ส่วน80ลบด้วยตรงนี้ยกกำลังสอง ตามนี้ 2.4125 ลบด้วยตรงนี้ คำตอบคือ 1.533 โดยประมาณเพราะนั้นความแปรปรวนที่ประมาณ พอได้ความแปรปรวนนักเรียนหาส่วนเบนมาตรฐานออกมาก็ได้เป็น square root square root ของ1ส่วนเบนมาตรฐานก็รากที่2ของความแปรปรวน square root 1.533 ได้เป็น 1.238 1.238 เดี๋ยวดูทีดิ 1.533 1.533 ใส่ square root 1.238 นะ คำตอบก็เป็นเท่านี้เอง นี่คือข้อที่2ย่อยแต่ใช้สูตร ที่2เห็นว่าตัวเลขจะง่ายขึ้น ต่อไปสำหรับ ข้อที่3ข้อที่3คือตรงนี้ นะ ผลต่างของแต้มลูกเต๋า ผลต่างแต้มลูกเต๋า ก็ มันคล้ายๆโจทย์ข้อนี้เอามาจากคล้ายๆตัวอย่างที่8นะ คล้ายตัวอย่างที่8เดี๋ยวครูจะดูว่าผลต่างแต้มลูกเต๋าของการทอดลูกเต๋าเที่ยงตรง2ลูกพร้อมกัน1ครั้ง โจทย์จากหน้า14ข้อ3เนี่ย เราได้ค่า z ผลต่างแต้มลูกเต๋ามี2ลูกใช่ไหม เธอก็เอามาลบกันลบกันก็เช่น1 1 1 1 1หน้า1ออก1ลูก1ออก1ลูกที่2ออก1 1ลบ1ได้เป็น0 2 2 3 3 4 4 5 6 1 1ก็จะเป็น1 1 2 2 3 3 4 4 5 6เอาแต้มมาลบกันก็จะได้เป็น0ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะมี6กรณี ความน่าเป็นคือ6ส่วน36นะ NS มัน36เรารู้อยู่แล้ว ผลต่างของแต้มเท่ากับ1ก็จะมีอยู่10กรณี ได้10ส่วน36ผลต่างของแต้มเป็น2มี8กรณี8ส่วน36อันนี้เป็น6 3 6ต่างกัน4แต้มก็มี4กรณีต่างกัน5แต้มมี2กรณี2ส่วน36ลบกันแล้วต่างกัน5แต้มถ้าสงสัยว่าตรงนี้มาอย่างไงตรง6 8 18 6 4 2มาอย่างไง เดี๋ยวจะเปิดย้อนไปอธิบายให้ดูเนาะ หน้า14อันนี้เห็นไหม นักเรียนเรียนมาแล้วครูสอนไปแล้วแบบ4.2 ก แบบหัดเนี่ยข้อ3ผลต่างของแต้มของลูกเต๋านะข้อลูกเต๋ามา ผลต่างของแต้ม หน้าต่างแต้มเท่ากับ0ก็คือ1 1 2 2 3 3มี1 2 3 4 5 6 6กรณี6 3 6อย่างเงี้ย ผลต่างแต้มเป็น1 1 2 2 3 3 4ใช่ไหม4 5 5 6เลยอันหนึ่งกลับได้2 1 3 2 4 3 5 4 6 6นับแล้ว2 4 6 8 10 10กรณีเพราะนั้น เป็นก็10ส่วน36แบบเนี้ย ผลต่างแต้มเป็น2ก็คือ1 3 2 4 3กับ5 6 4 6กลับตัว3 1ลูกหลังเป็น ลูก หลังเป็นหน้านะเป็นลูกหน้าเป็น3ลูกหลังเป็น1 4ก็4 2 5 3 6 4มีกรณี1 2 3 4 4 2 8 8กรณีเพราะฉะนั้นก็เป็น8ส่วน36แล้วก็มา ทำตารางอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะจากนี้มาตรงนี้นี่เอง นะ เขาจะลงตารางอันนี้ ลงสรุป นะ6 3 6 10 3 6 8 3 6 6 3 6 4 3 6 2 3 6มาจากตรงนู้น นะเวลาคิดต้องมาจากตรงนู้น แล้วก็ใช้สูตรหาความคาดหมายก็หาตามปกติ ส่วนความแปรปรวนใช้สูตรที่2ก็ใช้สูตรนี้ ใช่ไหม ซิกมา z กำลัง2คูณ p z ก็เป็น0กำลัง2คูณ6 3 6 0กำลัง2คูณด้วย6 3 6 1กำลัง2คูณด้วย10 3 6 2กำลัง2คูณ8 3 6 3กำลัง2 6 3 6 4กำลัง2 4 3 6 5กำลัง2คูณ2ส่วน36แบบนี้เอามาเติมนี้ แล้วทั้งหมดนี่กลุ่มเนี้ยใส่วงเล็บนะกลุ่มนี้ ลบด้วย มิวกำลังสองมิว z กำลังสองก็คือลบด้วย 1.94 ทั้งหมดกำลังสองออกมาครับ ทำมาก็เป็นทำตามลำดับใช้สูตรข้อสอบ ถือว่าครูเฉลยอันนี้แล้วเนาะ นักเรียนก็ตรวจเฉลยดูใครยังไม่ทำก็ ทำซะพรุ่งนี้ส่ง พรุ่งนี้จะเก็บคะแนนส่งเลย พรุ่งนี้จะเก็บคะแนนส่ง เดี๋ยวครูจะบอกให้ว่าส่งยังไง